ที่ประตูตรวจสอบ 2 ท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ร้อยตำรวจตรีมนตรีเลิกจำเนียน ผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง เป็นประธานในการเปิดจุดบริการประชาชน พร้อมทั้งให้โอวาทแก่พนักงานและเจ้าหน้าที่ ที่ปฏิบัติงานประจำจุดบริการประชาชน เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุการเดินทางในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ ปี 2565 โดยที่จุดบริการประชาชนจะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 11-17 เมษายนนี้ ร้อยตำรวจตรีมนตรีเผยว่าในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นวันหยุดยาวทำให้มีผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมาก และมักเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนขึ้นบ่อยครั้ง เพื่อเป็นการเพิ่มความปลอดภัย และเป็นการป้องกันอุบัติเหตุ รวมทั้งเป็นการลดการจราจรติดขัดบนท้องถนนให้แก่ประชาชน ที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาเดิม ท่องเที่ยว หรือไปสถานที่ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว สะดวกและปลอดภัย ตามที่รัฐบาลและหน่วยงานราชการ รวมทั้งรัฐวิสาหกิจ มีนโยบายเพิ่มความปลอดภัย การใช้ถนนในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ 2565 นี้
สำหรับการเปิดจุดให้บริการประชาชน ของท่าเรือแหลมฉบังในวันนี้นะครับ ก็เป็นการเปิดตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ซึ่งได้ให้นโยบายสำหรับทุกหน่วยงานนะครับ ให้เปิดจุดการบริการแก่ประชาชน ซึ่งในจำนวนนี้นะครับ เราก็เปิดที่ ประตูหมายเลข 2 ของท่าเรือแหลมฉบังนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เรายังมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของพนักงานโดยทั่วไป พนักงานรักษาความปลอดภัย แล้วก็พนักงานดับเพลิง ซึ่งพร้อมเผชิญเหตุการณ์ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น นะครับ จุดนี้นะครับเราเริ่มกันตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่ 11 เนี่ยนะครับ จริงๆเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับ แต่ว่าเราก็เพิ่งมาเปิดกันในเวลานี้ แล้วเราจะปิดในวันที่ 17 นะครับ เวลา เที่ยงคืนนะครับ ก็ขอให้ภาคประชาชนนะครับ และผู้มาใช้บริการได้มีความมั่นใจนะครับ ว่าท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยได้มีความพร้อมสำหรับการเผชิญเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดในช่วงเวลาสงกรานต์นะครับ แล้วก็ขอให้ พี่น้องประชาชนนะครับ ได้เที่ยวสงกรานต์กันอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทาง แล้วก็เรื่องมาตรการโควิดด้วยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ยังมีการระบาดอยู่นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ เดินทาง ไปและเดินทางกลับ ภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยทุกคนครับ ในเรื่องของผิวจราจรเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ทางท่าเรือแหลมฉบังให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในปีนี้นะครับ เราได้รับงบประมาณในหลายพื้นที่ด้วยกัน เนื่องจากว่าสภาพผิวจราจรเนี่ยนะครับมันต้องใช้งานไปด้วยนะครับแล้วก็ซ่อมไปด้วยดังนั้นเนี่ยอาจจะเกิดความไม่สบายใจไม่สะดวกใจในเรื่องของการปิดผิวการจราจรเพื่อซ่อมทำนะครับ ในพื้นที่ของท่าเรือนะครับในช่วงนี้เราก็จะมีพื้นที่ถนนหลังท่า A0 นะครับ แล้วก็พื้นที่ท่า B ถนนฝั่ง B แล้วก็ถนนฝั่ง C นะครับจะเปิดพื้นที่ ในการซ่อมไปพร้อมๆกันอย่างไรก็ตามนะครับยังมีในเรื่องของ ตัวลานจอด70 ไร่นะครับซึ่งจะเริ่มดำเนินการในระยะที่1และระยะที่2ซึ่งอาจจะไม่สะดวกนะครับในช่วงของการพัฒนาตรงนี้แต่ว่าหลังจากนี้ไปนะครับก็จะได้รับความสบายเกิดขึ้นครับเราใช้ระยะเวลาดำเนินการนี้ประมาณสัก 4-5 เดือนนะครับ ก็ได้มีการวางแผนกันร่วมกันระหว่างตัว ท่าเรือแล้วก็เทอร์มินอลต่างๆนะครับในการที่จะ แบ่งเบาเรื่องของรถนะครับที่จะมาใช้ผิวทางนะครับก็ขอความ ร่วมมือจากท่านด้วยนะครับให้ช่วยปฏิบัติตามป้ายเตือนต่างๆนะครับเพราะเนื่องจากว่าผิวจราจรก็มีจำกัดอยู่นะครับหากมีการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็จะทำให้การใช้ผิวจราจรลดน้อยลงไปด้วยครับ